สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV EP 2 นะครับ ตอนนี้นะครับเรายังอยู่กันที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เราจะมารีวิวรถ Mazda 2 กันนะครับ จะมีอะไรน่าสนใจนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง APP SKYACTIV ด้วย แล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ฝากเข้าไปดูที่ Website นะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เราจะมารีวิวรถรุ่นนี้กันเลย New Mazda 2 นะครับ ที่เห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับ Mazda 2 1.3 SL นะครับค่าตัวอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ สีขาวก็จะเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เราจะมาดูโดยรวมของรถกันก่อนนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับสีขาวมุกนะครับ รุ่นย่อยของ Mazda 2 นะครับก็จะมีตัว 1.3C นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 599,000 บาท 1.3 SL นะครับ 659,000 บาทก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็รุ่นขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็นรุ่น 1.3 SP นะครับค่าตัวอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับ เราจะมาดูภาพรวมของ รถ Mazda 2 นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ SkyActiv 1.3G นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่อง 1,300 นะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 23 กิโลลิตรนะครับแล้วก็ระบบก็จะเป็นระบบ GVC Plus นะครับเป็นระบบควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ในการเข้าโค้งนะครับ New Mazda 2 นะครับก็จะเป็นตัว แนวคิดโคโดนะครับ Soul of Motion มีเส้นสายที่เรียบง่ายนะครับโฉบเฉี่ยวทรงพลังภายใต้คอนเซปต์ Less is more จากสุนทรียศาสตร์แบบญี่ปุ่นเน้นความเรียบง่ายแต่ไม่ซ้ำใครนะครับ ครับท่านผู้ชมเรามาดูช่วงของ กระจังหน้ากันก่อนเลยนะครับของ Mazda 2 นะครับเป็นกระจังหน้า grille Piano Black นะครับตัดสี Signature Chromium นะครับไฟหน้าจะเป็น LED Running Lamp นะครับเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับ มีล้อขนาด 15 นิ้วนะครับเป็นล้อแบบอัลลอยสีเทาดูสปอร์ตมากเลยครับ นี่ครับผม มาที่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ดูครับมีอยู่ทั้งสองด้านนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็จะเป็น ระบบ Keyless Go นะครับ สามารถพกกุญแจนะครับ สามารถเปิดปิดได้โดยไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลยนะครับ ได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็คนขับนะครับผม ถัดมานะครับ ที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ไฟแบบ LED Signature นะครับ จะมาด้วยพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ เวลาเราถอยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับให้ 4 จุดนะครับด้านหลัง ตัวนี้นะครับก็จะเติมน้ำมันได้ 9 ตั้งแต่ 95 นะครับ ถึงจนถึง E20 นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับว่าเจ้า Mazda 1.3 SL นะครับมีออปชันอะไรให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถ Mazda 2 นะครับ ซึ่ง ผมนั่งจากด้านหลังนะครับ ตอนนี้จะได้เห็นบรรยากาศของห้องโดยสารนะครับ ในฝั่งคนนั่งหน้าแล้วก็คนขับนะครับ จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าภายในนั้นสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากเลยนะครับ ส่วนภายในรถนะครับ จะด้านข้างนะครับก็จะบุหนังนุ่มนะครับ เดิน stitching สีขาวนะครับ สวยงามนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ให้กับห้องโดยสาร แล้วก็มีความสปอร์ตด้วยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดิน stitching สีขาวนะครับ อย่างสวยงามนะครับ ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูน่าขับขี่มากเลยนะครับ การเก็บแล้วก็การเย็บนะครับงานนะครับภายในนะครับ ซึ่งมีความละเอียดมากทีเดียวเลยนะครับ ดูครับผมว่า น่าขับแล้วก็นั่งแล้วก็ดูหรูแล้วก็ผสมความสปอร์ตมากนะครับ มีมือจับด้านหลังนะครับ ให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ ฟังก์ชันด้านหน้านะครับ ในภายในห้องโดยสารนะครับ ฝั่งคนขับนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่ด้านหน้าของ Mazda 2 นะครับ เรามาดูจุดเด่นเลยนะครับ จุดเด่นของ Mazda 2 นะครับ ในฝั่งคนขับนะครับ มี Memory Seat ให้นะครับ 2 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณสปอร์ตสปอร์ตนะครับ บุหนังนุ่มเดิน stitching สีขาวนะครับ ระบบ กระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็น multifunction นะครับ มี paddle shift ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ พวงมาลัยลูกค้าสามารถเปิด ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ บวกลบได้ที่หลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี Cruise Control มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยนะครับ รับสายวางสายก็ได้นะครับ แผงหน้าปัดนะครับก็จะเป็นแผงหน้าปัดอนาล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ดิจิตอลอยู่ซ้ายขวานะครับ พร้อมกับ Heads Up Display นะครับ นี่นะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ Infotainment นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับ เป็น Center Display นะครับ รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียวเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นระบบออโต้นะครับ เป็นโซนเดียวนะครับ มีช่อง USB A นะครับให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยครับ ขาดไม่ได้ครับ Wireless Charger นะครับ นี่มีให้แล้วนะครับ Apple ทุกรุ่นนะครับ สามารถชาร์จได้เลยนะครับ 14 Pro Max นะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ผมลองแล้ว แล้วก็นี่ครับคอนโซลเกียร์นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีโหมดปรับ การขับขี่นะครับ สปอร์ต แล้วก็ระบบธรรมดานะครับ อยู่ตรงนี้เลย Command Center ครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถมีคีย์ลัดนะครับ มี Navigator นะครับ มีปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มเพลงนะครับผม แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ ตัวนี้ก็จะควบคุมได้จากตรงคอนโซลกลางเลยนะครับ ถัดมานะครับมีเบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็มีช่องวางแก้วให้ 2 ช่องนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ดูข้างบนนะครับ ก็จะเป็นตัวไฟห้องโดยสารนะครับ อันนี้รถไม่ได้สตาร์ทนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผม ส่วนที่บังแดดนะครับ ก็มีกระจกให้ด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนคนหน้าฝั่งนั่งหน้าก็มีให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถแต่งหน้าได้นะครับ คุณผู้หญิง แล้วก็มีมือจับนะครับ ให้กับผู้โดยสารนะครับ ทั้ง 3 ที่เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม นี่ครับ โดยรวมของ Mazda 2 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ชมรีวิว Mazda 2 แล้วอยากได้กันไหมครับ ถ้าอยากได้เรียนเชิญมาทดลองขับกันได้ที่ศูนย์ Mazda ของเรานะครับ ที่ Mazda พระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ เรียนเชิญและยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเลย ยังไงก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ขอฝาก Website นะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ APP SKYACTIV ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ